ค่ะ ตอนนี้เรากำลังติดตั้งรถตู้นะคะ รถตู้เบนซ์นะคะวิโต้นะคะ4สูบค่ะ แล้วก็เป็นเบนซินติดแก๊สนะคะเดี๋ยวให้ดูท้ายเครื่องก่อนนะ ท้ายรถก่อน ถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่ซื้อไปใส่เองได้นะคะ ติดแก๊สค่ะ วิโต้นะคะถ้าอยากให้รถของเรารอบมาไวหายอืดหายตื้อนะคะ ช่วยทั้งแก๊สทั้งน้ำมันแหละนะคะ ใส่ได้2ตัวค่ะนี่ช่างกำลังใส่ให้อยู่นะคะ กับ P-SAVE จ้ะ ใส่ได้2ตัวค่ะ หน้าเครื่องนะคะ แค่บีบแล้วสวมใส่นะคะ เนี่ยค่ะราคาท่อยางเส้นนี้ออกมาเนาะท่อยางที่ต่อจากกรองนะคะ จะมีเส้นเดียวที่ต่อเข้าลิ้นเร่งเข้าเครื่องนะคะ ลิ้นปีกมันจะอยู่ตรงนี้ นะคะ ก็ใส่2ตัวนะคะ ตรงลิ้นปีกนี่ใส่เข้าไปแล้ว จะเห็นไหมเนี่ยลิ้นปีก นะใส่เข้าไปแล้วนะคะแพทเอาอุปกรณ์ให้แม่ตัวหนึ่ง ไอ้ที่ลูกค้าเห็นอยู่เนี่ยมันคือสวมเข้าไปแล้วนั่นแหละ นะคะสวมเข้าไปแล้วเป็นรหัสตัว HD นะคะ ลักษณะอุปกรณ์จะเป็นแบบนี้นะคะ เราแค่บีบและสวมเข้าไปเนี่ยค่ะ ดันเข้าไปทางนี้เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยคือลิ้นปีก รหัส HD ค่ะจะมีรหัสตอกอยู่นะคะเอาไปแหลมสวมเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เอาท่อยางสวมกลับนะคะท่อยางสวมกลับหรือเราจะใส่เอาตรงเนี้ย เอาไปใส่ปากท่อยางนี้ก็ได้แล้วก็ ดันเข้าไปแล้วก็ครอบเอาท่อยางครอบมาแล้วครอบกลับ นะคะได้เหมือนกันนะคะ HD ค่ะ ลิ้นเร่งนะใส่รหัส HD ไปแล้วก็นี่ก็คือท่อยางกรองนะคะ
น้ำหนักยังเป็นกิโลอ่ะ
อันนี้ใส่ตัวรหัส TX นะคะใส่เข้าไปแล้วนะคะ
ไอ้ที่ว่ากระเพาะปลาก็มาจากไอ้ถุงลมเนี่ย
แล้วก็สวมกลับค่ะ แค่นี้เองนะคะใส่2ตัวค่ะ